วันนี้พาทุกท่านมาชม All New HAVAL Jolion SUV Crossover จากค่าย Great Wall Motor ซึ่งจะทำการเปิดตัวภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ตัวรถจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ โดยตัว HAVAL Jolion ถือเป็นรถโมเดลที่ 3 ของค่าย Great Wall Motor นะครับ ที่จะทำการเปิดตัวภายในปีนี้ ตัว HAVAL Jolion นะครับเป็น SUV Crossover ที่ถูกวางตำแหน่งเป็นคู่แข่งกับตัว Honda HR-V Toyota Corolla Cross Mazda CX-30 Nissan Kicks และรวมถึงตัว Peugeot 2008 ที่จะทำการเปิดตัวในเร็ววันนี้ ซึ่งจุดเด่นของตัว HAVAL Jolion นะครับก็คือมิติตัวถัง มิติตัวถังของคันนี้ความยาวอยู่ที่ 4,472 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,841 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,544 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase อยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตร ซึ่งมิติตัวถังของ HAVAL Jolion ความกว้างและความยาวจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวคู่แข่งใน segment เดียวกันทั้งหมดนะครับ ในส่วนของขุมพลังของ HAVAL Jolion นะครับ คาดว่าจะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ไฮบริดแบบเดียวกับตัว Haval H6 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,499 ซีซีพ่วงเทอร์โบ ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า สามารถรองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ E20 ซึ่งตัวพละกำลังและก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ คาดว่าจะมีการปรับ มีการจูนใหม่นะครับ ให้เข้ากับตัวมิติตัวถังที่มีขนาดเล็กลงนะครับ ในส่วนของด้านการดีไซน์นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ HAVAL ซึ่งถอดแบบมาจากตัว HAVAL H6 นะครับ ตัวไฟหน้านะครับก็มีไฟหน้าที่มีความเรียวยาวนะครับ พร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ LED เชื่อมต่อมายังตัวกันชนด้านล่างนะครับ ซึ่งทำให้รถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูลงตัวดูวัยรุ่นมากกว่าตัว H6 นะครับ ด้านข้างนะครับเส้นสายมีความเรียบง่ายนะครับ เป็นเส้นสายที่ยาวจรดตั้งแต่ไฟหน้าจนไปถึงไฟท้าย ดีไซน์ลายล้อก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นแบบสี two-tone พอมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับ ก็มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็น LED นะครับ เป็นทรง L shape ซึ่งล้อมมากับตัวด้านหน้านะครับที่เป็นทรง L shape เช่นเดียวกัน ตัวกันชนด้านล่างนะครับที่มีการตกแต่งเป็นแบบโครเมียมนะครับ ค่อนข้างดูลงตัวนะครับ ซึ่งดีไซน์โดยรวมนะครับของ Jolion นะครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ crossover ในไซส์ segment นี้นะครับมีติดนิดเดียวนะครับก็คือเรื่องของไฟท้ายนะครับที่ผมว่ามันมีขนาดใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับ พอมาดูในส่วนของภายในนะครับ มีความคล้ายคลึงกับตัว H6 นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ multifunction ตัวมาตรวัดนะครับก็มาพร้อมกับมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอล ตัวแผงคอนโซลต่างๆนะครับเป็นการดีไซน์ที่มีการยกระดับนะครับระหว่างตัวพื้นที่ช่องแอร์นะครับกับตัวหน้าจอตรงกลางนะครับ ตัวหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับรองรับระบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto พร้อมกับยกช่องแอร์มาไว้ด้านล่างนะครับพร้อมกับตัวไฟฉุกเฉิน ตัวคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับก็มาพร้อมกับเกียร์เป็นแบบหมุนนะครับดีไซน์ดูล้ำยุคนะครับล้ำสมัย ตัวการตกแต่งนะครับก็จะมีการใส่ตัวหนังนะครับบุนุ่มไปในหลาย ๆ จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดด้านบน แผงประตูด้านข้างนะครับรวมถึงที่วางแขนตรงกลางนะครับพร้อมกับตัวตกแต่งลายวัสดุอลูมิเนียมนะครับทำให้ภายในรถนะครับดูหรูหราดูดีมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับก็คาดว่าจะมีมาให้ครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ABS EBD BA รวมถึงระบบอัจฉริยะนะครับช่วยเหลือการขับขี่ Active Safety ซึ่งคาดว่าจะจัดเต็มมาให้เหมือนกับรุ่นพี่อย่างตัว HAVAL H6 ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับ HAVAL Jolion คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ก็จะมีตัวสีขาว Hamilton White สีฟ้า Azure Blue สีแดง Mars Red สีดำ Golden Black สีเขียว Velvet Green และสีเทา Smoke Grey ส่วนราคาของเจ้าตัว HAVAL Jolion นะครับคาดว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ 800,000 บาท และไม่เกินราคา 1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งราคาที่คาดว่าไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ เพราะว่าตัว H6 นะครับมีการตั้งราคารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 1,149,000 บาท ตัว Segment Jolion ก็ไม่ควรจะตั้งราคาเกินตัวเริ่มต้น H6 นะครับ เพราะว่าจะทำให้มีการทับตลาดกันนะครับ ซึ่งน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับตัว HAVAL Jolion มีการดีไซน์ที่ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับดูลงตัวนะครับ แล้วก็สามารถสู้กับคู่แข่งในตลาดได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับตลาดนี้ยังยิ่งน่าจับตามองนะครับ เนื่องจากมีการเปิดตัวในหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว All New Honda HR-V ที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็ตัว Peugeot 2008 ที่จะทำการเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งสำหรับตลาด Crossover SUV นะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ